สวัสดีครับแฟนคลับเซียวทุกท่านวันนี้ก็เป็นประจำเช่นเคยนะครับวิเคราะห์กราฟแล้วก็ข่าว Bitcoin เดี๋ยวผมเอาเรื่องราวของข่าวมาให้เล่าให้ฟังด้วยละกันนะ แล้วแต่นะถ้ามันครบ ถ้ามันยังไม่ถึง15นาทีก็จะเอาข่าวมาให้ด้วยละกัน เพราะว่า ดูกราฟ Bitcoin เดียวมันก็ เรื่อยๆนะฮะ ดูเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอ้วันนี้ Bitcoin ลงแรงเลยครับ Bitcoin ลงแรงเลย แต่ดูกราฟ day มันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่เสียหายนะครับก็ยังอยู่ในกรอบ การบีบตัวที่แคบลงครับเป็นแบบ Apex นะใคร ถ้าอ่านหนังสือเล่มดำของผมนะคุณจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้คือการบีบตัวแบบ Apex นะฮะ ย่อยแรงขายครับ แกว่งแคบลงแคบลงไปเลยครับออกเป็นแนว PCP นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ยกหายกโลนั่นเองนะ กราฟ4นาทีก็กราฟ4ชั่วโมง ก็ดูทุเรศหน่อยนะฮะแต่ ถ้าดูกราฟรายวันก็ยังคงพอไหวอยู่นะครับยังพอไหวอยู่นะ Ethereum ก็ย่อ เบาๆครับไม่มีอะไรครับยังคงแข็งแรงอยู่นะฮะ XRP ก็โอ้โหย่อใช้ได้ครับน่าเข้าเว้ย ย่อสวยครับ โอ้ตัว LTC ปั่นครับ <laughs> ปั่นแล้วก็จบเลยครับโห ทุเรศเลยครับแบบเนี้ยเจอ supply zone นี้เข้าทำครับทำให้ต้อง ย่อลงมาครับคนติดดอยขายก็เราดูต่อไปว่า ยังไงนะ Market Maker จะทำต่อหรือเปล่าหรือว่า จบไปเลยครับ ดีที่ผมมีบอกว่าไม่น่าจะมีนะตัวนี้นะ Bitcoin Cash ก็พักตัวสวยครับ อันนี้อะไร Tether ก็ไม่มีอะไรครับไม่สนใจโลกนะ Binance นะพักตัวสวยเช่นกันครับ Binance Stellar พักตัวเช่นกันครับย่อลงมาหาแนวรับตรงนี้นะฮะ Cardano ของผมเป็นไงบ้าง ย่อลงมาครับหาเส้นค่าเฉลี่ย7วันครับ แต่ก่อนมันก็เคยนะฮะมันพักตัวเส้นนี้ตลอดเลยนะครับ7วัน ก็ยังพอไหวอยู่นะฮะ ตัว BSV ก็พักตัวได้สวยนะฮะ วานคอยก็พักตัวครับ OMG อ้าวไม่อยากไปเว้ยพักตัว ก็ถือว่ายังพอใช้ได้พอดูได้อยู่นะครับ ซิลิก้าก็พักตัวครับ ช่วงพักตัวนี่น่าสนใจนะครับตัวไหนที่มัน พักตัวดีๆก็ ทนรวยต่อครับนั่นนะเป็นจังหวะซื้ออันนี้ ไม่สวยครับตัว SNT Status Network นะ Civic ก็ พอได้ครับนะฮะ Chainlink Token พักตัวครับ แบบเนี้ย รอจังหวะให้ซื้อนะครับตัวเนี้ย Golem ก็ค่อยๆขึ้นครับไม่ค่อยมีอะไรสวนนะวิ่งสวนนะเนี่ย IOST ก็ไม่มีอะไรครับ Zero ล่ะเป็นไงพักตัวครับพักตัวลงมาในโซนครับ อย่าลงแรงนะลูก K Cyber Network ครับต้องดู4นาทีนะ4ชั่วโมงเป็นไงบ้าง ก็ย่อลงมาหาโซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งครับแหมแท่งนี้เหมือนจะไปได้ดีนะแต่เจอกลับมาใหม่ก็ ร้อนๆหนาวๆแล้วครับคนที่ถือครับผมก็มี <laughs> ร้อนๆหนาวเหมือนกัน ไอ้ตัวเนี้ย Enigma เป็นไงก็ค่อยๆขึ้นนะครับแหมเด้งจากเส้นค่าเฉลี่ย99วันนะฮะ ไรเดนโอ้ขึ้นดีครับวิ่งสวนไรเดนวิ่งสวนเนี่ยนะฮะ อาร์คบล็อกก็พักตัวครับ Decentraland พักตัว Infinitus ก็พักตัว Cortex Coin ไม่สนโลกครับ Sig ก็ไม่สนเช่นกันฮะ JFIN ไม่เป็นที่สนใจครับ Evertech ก็ ขึ้นนิดหน่อยฮะ Powerlet พักตัว Dotcoin เป็นไงโอ้โหย่อแรงนะครับ ต้องระวังครับเพราะว่า มันปั่นแรงเกินไปทำให้เรารู้สึกว่ามันผันผวนมันเก็งกำไรกันมากเกินไปก็อันตรายนะ ไดก็ไม่มีอะไรครับไดนี่เป็นหุ้นที่ไม่มีความสนใจครับนะตลาดไม่สนใจนะ โอ้วันนี้ทำอะไรดีมากครับ5ชั่วโมง5นาทีครับ โดยรวมนะครับก็วันนี้ ดัชนีของไม่ใช่สิคริปโต ส่วนใหญ่ก็พักตัวตาม Bitcoin นะครับ เอ๊ะอันนี้90อ๋อนี่มันออนิว แต่ทั้งนี้นะครับ เหตุการณ์เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมทำก็เพิ่งเริ่ม น่าจะเดี๋ยวนะ4ชั่วโมงปะ อันนี้กี่ชั่วโมงละ 10 1 2 3 4เพิ่งได้4แท่งเองครับ4แท่งก็6อีก6แท่งครับไม่รู้จะยังไงนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับเฝ้าดูให้ดีนะครับ ผมเองก็คงไม่ได้เฝ้าหรอกเพราะว่า เป็นเวลานอนฮะต้องดูตอนเช้าเลยว่าจะยังไงนะครับดีที่ซื้อไม่เยอะ ก็ ตอนนี้พอร์ตผมก็ยังบวกอยู่นะมีบางตัวที่มันยังกำไรแล้วก็ยืนได้อยู่ก็คงต้องทนต่อไปครับทนดูต่อไปนะเผื่อมันจะเด้งกลับมานะฮะ คือถ้าเราไม่มีเวลาเฝ้าก็ต้องซื้อน้อยๆครับอย่าได้จัดหนักนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดของตัวกราฟคริปโตนะผมเพิ่งรู้นะว่า ไอตัว Bitcoin นี่เขาจะเรียกว่า Bitcoin ใช่ไหมแต่ตัวอื่นเขาจะเรียกว่า ALT coin น่าจะเป็น alt แปลว่า alternative coin นะครับคือเป็นเหรียญอื่นที่มันนอกจาก Bitcoin นะครับก็เป็นเรียกรวมๆนะครับ เป็น เหรียญอื่นที่นอกเหนือจาก Bitcoin เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ มันก็บอกผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้า Bitcoin วิ่งขึ้นนะ ไอตัว ALT coin เนี่ย alternative coin เนี่ยมันจะร่วงครับมันเป็นเหมือนกับการ balance กันอ่ะคือเงินจะไหลเข้าไปอยู่ Bitcoin เก็งกำไร Bitcoin มากขึ้นไหลเข้าไปลงทุน Bitcoin มากขึ้นแล้วก็ขายตัว alternative coin ออกไปประมาณนี้นะครับก็ดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ถ้าที่ดูผมว่ามันก็เป็น สิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับตัวนี้ก็ถือว่า เป็นอีกโลกหนึ่งเหมือนกับ อีกตลาดหนึ่งอ่ะตลาดเก็งกำไรใหม่อีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจในอนาคตนะครับผมว่านะ แต่ถึงกระนั้นก็ช่วงแรกอาจจะเป็นอะไรที่ มีความผันผวนหน่อยก็ต้องรอดูต่อไปนะครับมันก็มีอย่างนี้แหละตลาดเก็งกำไรครับก็ผันผวนเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเพิ่งไป search Google ครับมันจะมี Cryptocurrency News นะครับก็เลยอยากจะทำให้ท่านดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นข่าวนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า Cryptocurrency Exchange Coinbase Plan Stock Market Listing ครับเนี่ย ต่อไปเนี่ยคริปโตก็น่าจะ บริษัทที่ทำการค้าทำ ธุรกิจกับคริปโตครับมันก็จะต้องหาลู่ทางครับ เอาตัวเองเข้าไปสู่ตลาดหุ้นนะครับเพื่อที่ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ผมก็มั่นใจว่า Bitkub น่าจะมี ผู้บริหารน่าจะมีกลยุทธ์มีนโยบายที่จะทำเรื่องนี้แน่นอนครับเพราะว่า เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะเดาเอานะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาอยัางไงนะ NY Supreme New York Supreme Court approved investigation into 10 billion cryptocurrency created by อะไรไม่รู้นะแปลไม่ออกครับ เนี่ย Crypto Marketplace Coinbase eyeing stock market listing ฮะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ คือถ้าเข้าตลาดหุ้นได้ก็คงจะเป็นอะไรที่ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ Cryptocurrency billionaire want to be president <laughs> คนที่เป็นมหาเศรษฐีคริปโตครับ อยากจะเป็น ประธานาธิบดีครับ เงินเยอะเนาะ กำไรบิตคอยเยอะขนาดนี้ก็ต้องประมาณนี้แหละ คือคนเรามีเงินก็ต้อง ต่อไปก็ต้องการการยอมรับครับ ต้องการสรรเสริญนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ Major Indian Company LTCS Launch Cryptocurrency ครับ เห็นไหมครับว่า ต่อไปเนี่ย Cryptocurrency จะเป็นอะไรที่ เรียกว่า ออกมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับ ทุกที่จะออกมาหมดเลยครับ Cryptocurrency จริงๆเราก็ใช้คริปโตอยู่นะ เงินดิจิตอลพูดง่ายๆครับ เงินดิจิตอลเนี่ยมันก็ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วล่ะ ผมเองก็ใช้อยู่นะ ผมเรียกว่าผมคิดว่า wallet เนี่ย ก็น่าจะเป็น สิ่งที่คล้ายคลึงกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ อย่างเช่นของอะไรนะ เพียงแต่ว่ามันนำมาเก็งกำไรไม่ได้ อย่างเช่นผมใช้ True Wallet เนี่ย น่าจะใช่เหมือนกันนะ ก็เป็นลักษณะนี้แหละ เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับ เงินออนไลน์วันนี้นะ เงินที่เป็นอะไรที่เป็นตัวเลข Safe Face Regulate Cryptocurrency all R Coin Back by US ประมาณนี้ข่าวไม่แน่ใจนะแปลไม่ออกนะฮะ จะเล่าให้ฟังนิดนึงคือตอนนี้ผมได้เปิดบัญชี eToro แล้วก็ได้รับการอนุมัติหมดแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนได้หมดแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมี ข้อมูลเรื่องของการเทรดเหรียญเทรดหุ้นต่างประเทศมาแชร์ให้ท่านได้ฟังกัน ก็ได้นะครับ อาจจะมีการ สับเปลี่ยนกันนะ ก็คงมาเป็นช่องนี้แหละ ส่วนช่องเซลล์ผมคิดว่าคงจะไปเป็นในแนวทางของ เรื่องราวการ mindset ซะส่วนใหญ่นะ mindset แล้วก็เรื่องราวของการ ยังไงดีอะ ลงมาโซน psychology มากกว่านะครับ แล้วก็ช่องเนี้ยช่อง CryptoZyo นี้ผมจะเป็นเรื่องราวของการเทรดแล้วก็ อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอ่ะเป็นของคริปโต เป็นของหุ้นต่างประเทศ หรือเป็นพวก commodity อะไรก็ตามที่ผมสนใจนะ อาจจะเอากราฟมาแชร์ว่าเออเนี่ย พวกนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยนะให้ท่านดูนะครับถ้าท่านสนใจประมาณเนี้ย สนใจอยากหาหุ้นอยากได้มุมมองเกี่ยวกับ การเทรดของต่างประเทศก็สามารถที่จะ บอกเพื่อนให้เข้ามา Subscribe ตามที่ช่องนี้ได้นะครับ มีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็พูดกัน เล็กๆน้อยๆแซมกันหลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกทีนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ